script ใหม่จบภายใน ห้า วินาทีกับ ZtartUp Follow Buf แม่นยำถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำงานของ script ZtartUp Follow Buf ครับ ว่าแม่นยำแค่ไหนไปกันเลยครับ เอาละคลิปนี้จะมาเทรด Blitz Option Broker Exnova ด้วย script ZtartUp Follow Buf นะครับ ก็เป็น script ตัวใหม่ที่เพิ่งได้ทำไลฟ์ไปนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูครับวิธีการเข้าเทรดครับ ก่อนอื่นเพื่อนมาดูตรงนี้ฮะ สัญญาณการเข้าเทรดจะมีแค่สองตัวครับ ก็จะเป็นสีแดงแบบนี้ครับ แล้วก็สีเขียวฮะ สีเขียวบอกให้กดขึ้น สีแดงบอกให้กดลงง่ายๆครับ ก็เทรดตาม script ได้เลยนะ ไม่ยุ่งยากครับ ส่วนวิธีการทำงานฮะ ก็เป็นการกลับตัวของแท่งเทียนฮะ สมมุติว่า อ่ารอบล่าสุดออกสีเขียวแท่งนี้ครับ แล้วแท่งก่อนหน้าเป็นแท่งขาลงสีแดงฮะ ถ้าแท่งสีเขียวยาวกว่าแท่งสีแดง แสดงว่าจะเป็นเทรนขาขึ้นครับ ถ้าแท่งสีแดงยาวกว่าแท่งสีเขียว แสดงว่าเป็นเทรนขาลงง่ายๆครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการเข้าเทรดกันครับ ผมจะเข้าจังหวะที่สัญญาณแจ้งเตือนเลยนะฮะ จะไม่รอแท่งถัดไปครับ แต่ถ้าเพื่อนจะรอแท่งถัดไปก็ได้ครับ อ่ะ เดี๋ยวรอสัญญาณฮะ นี่ฮะ สัญญาณมาครับ กดเข้าเลยครับ สัญญาณขึ้นมาตรงนี้ฮะ นี่ฮะ เพื่อนสัญญาณขึ้นมาครับ เรากดเข้าแท่งนี้เลย เรียบร้อยครับ จบออเดอร์หนึ่งฮะ เดี๋ยวรอสัญญาณต่อฮะ ไม่ต้องรีบร้อนสำหรับ script ฮะ อ่ะ รอสัญญาณครับ มาหรือเปล่า ถ้าสัญญาณมันช้าฮะ เพื่อนก็สามารถสลับสินทรัพย์ได้นะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี ครับ นี่ฮะ สัญญาณมากดเข้าเลยครับ เรียบร้อยไหมฮะ เรียบร้อยครับ แบบนี้ สวยๆครับ จบที่ไม้หนึ่งอีกแล้วฮะ นี่สัญญาณขึ้นปุ๊บ เรากดเข้าแท่งที่มีสัญญาณเลยนะฮะ ไม่ต้องรอแท่งนี้ก็ได้ครับ แต่ถ้าเพื่อนอยากจะรอแท่งถัดไปก็ได้ครับ แต่โดยส่วนตัวผมแนะนำฮะ ให้เข้าแท่งที่มีสัญญาณเลยครับ อ่ะ รออีกสักหนึ่งออเดอร์แล้วกันนะฮะ มาไหมฮะ นี่ฮะ ขาลงครับ อ่ะ สัญญาณหาย อ่ะ มาฮะ สัญญาณกลับมาครับ เรียบร้อยไหมฮะ โอ้โห สัญญาณมันไม่นิ่งฮะ เดี๋ยวรอทบไม้สองแล้วกันครับ ก็ที่สำคัญฮะ ต้องมีตารางการเงินด้วยนะครับ วางแผนการเงินให้ดีฮะ มีหกไม้โอกาสชนะอยู่ที่ เก้าสิบแปดจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ รอสัญญาณฮะ รอสัญญาณ ถ้าไม่มาเราสลับสินทรัพย์ได้นะครับ เราจะเทรดแบบสลับสินทรัพย์ก็ได้ครับ แต่ถ้าจะให้ดีฮะ เทรดผ่านคอมพิวเตอร์ดีกว่าครับ เปิดได้ทั้งหมด แปด ไม้นะฮะ อ่ะ สัญญาณมาหรือเปล่าฮะ ถ้าไม่มาเดี๋ยวผมจะสลับสินทรัพย์นะครับ ไม้ที่สองฮะ เดี๋ยวทบฮะ อ่ะมาหรือเปล่าครับ เดี๋ยวเข้าออเดอร์นี้ก่อนนะฮะ นี่เรียบร้อยครับ โอ้โห สัญญาณเรียบร้อยครับแบบนี้ฮะ นี่ฮะเพื่อนเห็นไหมครับ พอสัญญาณเข้า พอสัญญาณแจ้งเตือนปุ๊บเรากดเข้าเลยครับ มันก็จะดีดตัวเลยนะฮะ จบไปสามออเดอร์อ่ะอีกหนึ่งออเดอร์นะครับเพื่อยืนยันว่า script ตัวนี้ค่อนข้างที่จะแม่นยำครับ ต้องรอสัญญาณให้ดีครับ เพื่อนๆไม่จำเป็นจะต้องเข้าทุกสัญญาณที่แจ้งเตือนนะฮะ โอ้โห เข้าช้าฮะเป็นสัญญาณหายครับ ไม่เป็นไร อ้าว ลืมกลับมาที่ไม้หนึ่งครับ อืม ไม่เป็นไรฮะ ก็ทบไปไม้สามเลยครับ ลืมเปลี่ยนเงินนะฮะ เพื่อนๆต้องมีสมาธิในการเทรดด้วยนะครับ นี่ฮะ เรียบร้อยครับ อ่า เรียบร้อยครับ นี่ฮะ สัญญาณเข้าปุ๊บ แล้วกดเข้าเลยฮะ กดออกออเดอร์เลยครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับ กับ script ZtartUp Follow Buf นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจ script ตัวนี้ก็เข้าไปโหลดได้ที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ของ ZtartUp เลยนะฮะ